เดี๋ยวไอ้ เฮ้ยไป ของไป ร่องน้ำอ่ะไปยกได้ ไปลงตรงร่องน้ำไหม ลงร่องไหม
เลยพากันวิ่งกลับมานี่ครับ
อืม
วิ่งกลับมาตอนแรกจะออกไปหมด น้ำมาแรง มาบุ้มบั่มบุ้มบั่มวิ่งกลับมาก็มาขึ้นหลังคา เป็น10 คนนะครับ ขึ้นบนหลังคา
บ้านพี่อยู่กี่คนครับ
อยู่2 คนกับแฟนครับ เด็กไม่ได้อยู่ด้วยแต่มันมีเขมรทำรีไซเคิลอยู่เนี่ยมีเด็กขึ้นไปอยู่บนหลังคาด้วย
อ๋อไม่ อ๋อ อืม
อายุ 6-7 ขวบ
เร็วไหมครับแรงไหม
ครับ แรงมาไวมาก
ช่วงสักกี่โมงครับ
ตั้งแต่3 โมงเกือบ4นะครับ4 โมงเช้า
อืม
แล้วก็พากันขึ้นหลังคา ไปไหนไม่ทัน
อืม
พากันขึ้นหลังคาหมดคิดว่าถ้าหลังคาหรือ
อืม
อะไรล้มก็ไม่รู้จะไปแบบไหนมันแรง มองแต่ด้านหน้าว่าจะไปจับกิ่งไหนเอาไว้
อืม
ล่วงหน้า เป็นแบบท่วมหัวเข่าแบบนี้หมด
นี่พักอยู่กี่คนอันนี้ครับของพี่
2ครับตรงนั้นก็2 2 3ออกไปทัน
อืม
รวมแล้วก็อยู่นี่ประมาณสัก50 คนอะไปโน่นอีก ก็คิดดูหลังนั้นก็ยกไปเลยอะไปกับน้ำเลยทั้งหมดมี3 หลัง ลอยไปกับน้ำเลย แค่เสี้ยววินาทีเดียวอะ ครึ่งต้นมะพร้าวนะ ต้นที่ว่าเล็กหน่อยก็ยังล้ม ลอยไปกับน้ำไปเลย
ประมาณกี่ทุ่มตอนที่มันเกิดนะครับ
ประมาณสักตอนเช้าครับมันมาน่ะน้ำมาตอนเช้า
อ๋อดีใช่
3 โมงกว่าเกือบ4 โมง
อืม
พอก็ขึ้นหลังคาก็รอเจ้าหน้าที่มาช่วยก็ประมาณสัก บ่าย 2 โมง 14 นาฬิกากว่าครับ 4 นาฬิกายนต์ก็จอดไว้
อืม
พอน้ำแห้งนิดเดียวอ่ะทำความสะอาดบ้านว่าจะ พักผ่อนกันแล้ว เพราะว่าทำความสะอาดทั้งคืน ก็พอดีพอเสร็จแล้วว่าจะพักผ่อนแล้วคุยกัน เสียง
แถวนี้เป็นมีบ้านสักกี่หลังครับพี่
อยู่นี่สัก รวมกันอยู่นี่สัก30ครับ
30
ครับ อยู่ด้านนี้
เขาเรียกซอยอะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันเขตห้วยใหญ่เนาะ ถ้าข้ามฝั่งไปมันเป็นบ้านฉางมันคลองกั้น